สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับวันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมาต้อนรับ ลมทะเลนะครับอากาศดีมากแล้วก็นอกสถานที่แล้วก็มาดูดวงรายสัปดาห์นะครับของกลางเดือนมิถุนายนนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มิถุนายนนะครับเรามาดูกันว่าคลิปนี้นะจะเป็นของชาววันอังคารและชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card กันด้วยนะครับเรามาดูกันว่า จะเฮงจะปังไหมวันที่ 16 นี้อ่ะเรามาลุ้นกันนะครับชาววันอังคารนะครับตั้งจิตไปพร้อมกันนะสื่อมาที่มือผม ชาววันอังคารช่วงนี้ปัญหาเยอะเหลือเกินปัญหารอบด้านนะครับปัญหาเกิดจากคนอื่นทำให้เราต้องคิดต้องแก้นะครับหนักใจกังวลใจห้อยหัวคิดยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มใช้คำนี้เลยบางครั้ง หนักใจถึงขั้นแบบว่าเหมือนโดนเอาเปรียบโดนโกงเหมือนคนที่ยืมตังไปแล้วยังไม่ได้คืนใช้คำนี้เลยนะการเงินขาดสภาพคล่อง การเงินช่วงนี้ขาดสภาพคล่องต้องได้รับการช่วยเหลือด่วนเลยนะครับแล้วก็จะมีผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งงานในบ้านนอกบ้านอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณใจอยากหาเงินเยอะๆตอนนี้คิดเรื่องการเงินแต่คุณก็จะมีข่าวดีนะและสำหรับ The Judgment เป็นไปตามบัญชาสวรรค์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับชาววันอังคารช่วงนี้ยังไงคุณก็ยังไงทะเลาะกันแค่ไหนยังไงก็กลับคืนมาใช้คำนี้นะหรือว่าหนีกันไม่พ้นก็เกิดขึ้นได้นะครับ นะชาวพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตพร้อมกันนะสิ่งที่มือ พุธกลางวันมีเรื่องคิดหลายเรื่องเลยไม่รู้จะเริ่มจากเรื่องไหนก่อนหลายสิ่งมากเหมือนแบกภาระรับผิดชอบในหลายๆเรื่องเช่นกันนะครับบางครั้งก็หัวร้อนนะใช้คำนี้บางครั้งก็หัวร้อนช่วงนี้แผนบางแผนอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าทำให้คุณต้องหงุดหงิดใจนะครับแล้วก็มีแผนเรื่องการเดินทางการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับการเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็เกิดขึ้นได้ ให้ระวังปัญหานะครับอบายมุข สุราบุหรี่หวยหุ้นหรือโรคเกี่ยวกับทางปอดนะครับให้ระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการเก่งอาจจะหมายถึงหัวหน้าหรือผู้หญิงที่มีอำนาจหรือหมายถึงแม่หรือคุณน่ะเป็นคนที่ยอมแฟนก็เกิดขึ้นได้ แต่สุดท้ายท้ายสุดสิ่งที่คุณวุ่นวายใจคิดไม่ตกหัวร้อนไม่เป็นไปตามแผนทุกอย่างก็การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จแสดงว่าทุกอย่างรอดครับผม